หยดน้ำตา อธิษฐานรารักหน้าไฟ หญิงชาย อะไรอาวรณ์รักแท้ รารักรวมฝัน รวมสู่ห่วงใย ดูแล Take care คู่รักแท้นิรันดร์หนึ่งเดียว อยู่คู่กัน รักแรกรักแท้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat นะครับ เพลงที่ ฟังจบไปสักครู่นะครับก็คือเพลงอธิษฐาน ลารักหน้าไฟนะครับ ก็เป็นเพลงที่ ต้องเรียกว่าใหม่ถอดด้ามจริงๆนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะครับ ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับเกี่ยวกับขุนเดชนะครับหรือคุณเดช หรือที่คนไทยนะครับณวันนี้รู้จักว่า คุณ ขุนเดชนะครับมหาชัยนะครับก็เป็น ผู้ป่วยจิตเวชนะครับ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ น่าชื่นชมนะครับ น้ำใจคนไทย สังคมไทยนะครับซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับใน ประเทศอื่นนะครับ ขอเล่าสั้นๆนะครับว่าขุนเดชมหาชัยคือใครนะครับ ขุนเดชมหาชัยเนี่ยเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นจิตเวชนะครับเขาก็เคยทำธุรกิจนะครับเปิดร้านอาหาร แล้วก็มีความชอบส่วนตัวนะครับกับการเล่นดนตรีกับการแต่งเพลงนะครับโดยเฉพาะเพลงเพื่อชีวิตนะครับ หลังจากที่ คุณขุนเดชเนี่ยนะครับเอาขุนเดชก็แล้วกันนะครับ มาหลงผิดนะครับมาเสพยาเสพติดนะครับ ก็ทำให้ชีวิตนะครับพังทลายนะครับครอบครัวก็ แตกสลายนะครับ แยกกันนะครับ จากผลที่เกิดจากครั้งนั้นก็ทำให้เขาเป็นคนที่เป็นจิตเวชนะครับ ติดยานะครับ เขาก็เป็นคนป่วยนะครับที่รับการบำบัด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยทางอำเภอ นะครับทางสาธารณสุขนะครับก็มีการลงพื้นที่นะครับเยี่ยมผู้ป่วย ในเขตพื้นที่นะครับ ในรอบเดือนนี้นะครับ แล้ววันนั้นเมื่อ มาที่บ้านขุนเดชเนี่ยก็เห็นขุนเดชก็ ไม่ใส่เสื้อนะครับผมเผ้าเนี่ยนะครับไม่ได้หวียุ่งยาวนะครับ แล้วก็ดู เหมือนกับคนวิกลจริตนะครับใส่กางเกงชาวเลนะครับสีดำใส่รองเท้าแตะนะครับเล่นกีตาร์อย่างมีความสุขอยู่หน้าบ้าน ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ไปในคณะเนี่ยก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเพลง เมื่อสักครู่นะครับก็คือเพลงอธิษฐานลารักหน้าไฟนะครับ แล้วก็นำคลิปอันนี้นะครับไปโพสต์นะครับลงในแพลตฟอร์ม เข้าใจว่าเป็น TikTok นะครับ ช่วงเวลาเพียงข้ามคืนเท่านั้นเองนะครับมีผู้ที่เข้ามาดูนี่นะครับ มากกว่า3ล้านวิว แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับจำนวนมากเลยนะครับ นี่คือปฐมบทนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อ คลิปสั้นๆนะครับที่ขุนเดชได้เล่นกีตาร์ พร้อมกับร้องเพลงนะครับ ได้เป็นไวรัลขึ้นมานั้นก็มีทาง ผู้คนนะครับสนใจแล้วก็มีค่ายเพลงนะครับ ชื่อว่า ค่ายเพลงนาคราชคู่เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ก็เข้าไปนะครับ คุยกับขุนเดช นะครับ แล้วสุดท้ายแล้วนะครับก็ไปนั่งพูดคุยนะครับเพื่อจะขอทราบเรื่องราวนะครับความคิดนะครับของเขา ก็ปรากฏว่าเขามีความใฝ่ฝันนะครับที่จะหายจากโรคนะครับ ซึ่งก็ จากความสามารถของเขาเนี่ยนะครับค่ายเพลงนะครับก็ ขอดูนะครับว่าเพลงที่เขาร้องนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ เป็นเพลงที่เขาแต่งเองไหมนะครับทั้งเนื้อร้องและทำนองนะครับเขาบอกเขาแต่งเอง เล่นกีตาร์เองนะครับเมโลดี้ต่างๆนั้นก็เป็นคนประพันธ์เองนะครับ ในวงการเพลงนะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นครูเพลงด้วยนะครับแล้วก็เป็นศิลปินนะครับที่เล่นดนตรีได้ด้วยนะครับ ซึ่งขุนเดชนะครับก็ได้รับการพูดคุยนะครับแล้วก็ถามนะครับว่าถ้าจะ ชวนนะครับมาเป็นศิลปินนะครับของค่ายเพลงนาคราชคู่เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยเขาสนใจไหมนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับก็เขาก็สนใจนะครับแล้วสุดท้ายนะครับช่วงเวลาแค่ 2-3 วันนี้เองนะครับก็ทำงานกันเร็วมากนะครับค่ายเพลงก็ ดำเนินการนะครับถ่าย MV นะครับแล้วก็เอาเพลงนะครับไป mix ไปใส่นะครับในระบบเทคนิคของเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็รับเข้าสังกัดนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จากโอกาส ที่มีการเอาคลิปนะครับไม่เกิน3นาทีนะครับเพลงเนี่ยไปแล้วก็เพลงที่ ขุนเดชแต่งเอาไว้ อยู่ใน ชุดนะครับที่เขาแต่งเนี่ยนะครับก็ ประมาณ 19-20 เพลง แล้วก็แต่ละเพลงนั้นนะครับ มันบ่งบอกว่า ถ้าเราดูภายนอกนะครับ เหมือนกับคนที่เรียกว่าวิกลจริตนะครับ แต่ผลงาน ที่สื่อผ่านความคิดนะครับมันบ่งบอกเลยว่าเขา อาจจะ ป่วยจิตเวช แต่มุมมองนะครับที่เขาคิดเขาสามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยในสังคมได้ออกมาเป็นเนื้อเพลงที่มีความไพเราะมีเมโลดี้ที่สวยงามนะครับถึง19หรือ20เพลงนะครับ ได้บ่งบอกว่าเขามีศักยภาพนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวนะครับเบื้องต้น ปฐมบทเกิดจากการนำเอาคลิปไปเผยแพร่นะครับทางแพลตฟอร์มและเป็นที่รับรู้เพียงชั่วข้ามคืนนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนคุยวันนี้นะครับก็คือว่าเราคงไม่ได้มองคนนะครับใน มุมมองของเราไม่ได้มองคนที่ภายนอกนะครับ เราเห็นเขาเล่นกีตาร์นะครับไพเราะแค่ไหนถ้าเราเห็นสภาพอย่างนี้นะครับคนส่วนใหญ่ก็คือคงจะ มีการวิพากษ์นะครับตัดสินแล้วก็ผ่านไปนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นบอกให้ทราบนะครับว่า บริษัทค่ายเพลงนะครับเขาก็เห็นนะครับ สิ่งที่เป็นศักยภาพได้เห็นสิ่งที่ ขุนเดชนะครับสามารถที่จะเอาความสามารถตรงนี้นะครับมาประกอบอาชีพได้ นะครับ ซึ่งก็ จุดที่ มองเนี่ยหลังจากที่มีข่าวตรงนี้ออกมานะครับสังคมก็จะเริ่ม คอมเมนต์กันแล้วนะครับก็มีหลากหลายนะครับ หลักๆก็จะมีแยกนะครับเป็น2ความคิดเห็นอันที่1นะครับบอก ก็ ค่ายเพลงนะครับ มีความจริงใจให้โอกาสคนนะครับต้องขอบคุณมากๆ แต่ก็มีไม่น้อยนะครับที่บอกว่า เป็นคนฉกฉวยโอกาสนะครับ เอาประโยชน์จากคนวิกลจริตเพื่อความร่ำรวยของตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะครับว่าผมรู้สึกอย่างไรผมก็บอกว่ามันก็เป็นปกตินะครับไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามนะครับที่เผยแพร่ในสื่อสาธารณะนี่นะครับมันก็จะมีคนนะครับที่มอง มาจาก มโนทัศน์ หรือความคิดของตัวเองนะครับแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่เป็นนัก วิจารณ์เนี่ย ก็ยังโอเคนะแต่ก็จะมีไม่น้อยที่เป็นนักวิพากษ์นะครับหรือตัดสินเลยนะครับเอาไม้บรรทัดของประสบการณ์ตัวเองเนี่ยไปวัดคนอื่นนะครับตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดนะครับของสังคมไทย ที่ถ้าเรามองนะครับเรามองในแง่บวกนะครับว่าเขาให้โอกาสคนนะครับส่วนที่จะมามองต่อไปในอนาคตนะครับว่า ค่ายเพลงเอาประโยชน์ ค่ายเพลงฉวยโอกาสหากินกับคนพิการหากินกับคนจิตเวชนะครับ เพราะเราไปตัดสินทันทีนะครับ แล้วบอกว่า บางคนก็บอกค่ายเพลงนั้นนะครับหิวแสงนะครับ เกาะกระแสนะครับคำพวกนี้ผมเชื่อแล้วว่าทุกคนได้ยินกันบ่อยๆมากเลยนะครับ ซึ่งก็ คนเราเนี่ยมักจะเอาเหตุการณ์นะครับที่บอกว่าเนี่ยเหมือนที่ผ่านมาเราก็เคยเห็นนะครับนักร้องคนนั้นคนนี้นะครับโดนปั้นจากดินเป็นดาวแล้วพอดังมีชื่อเสียงผลประโยชน์ก็ไม่ลงตัวมาฟ้องร้องกันเดี๋ยวมันก็เป็นอย่างนั้นอีกนะครับ คืออย่างเงี้ยมองโลกในแง่ร้ายแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมาเข่งนะครับที่ฝรั่งเขาบอกว่าเป็น stereotype นะครับ ตรงนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเราดูเป็นเรื่องๆไปนะครับเรื่องดีก็มีนะครับเรื่องที่ดีก็มี นะครับเรื่องที่ดีมันมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราจะเลือกมองมุมที่ดีหรือไม่ มองมุมแล้วก็พร้อมที่จะพูดให้กำลังใจคนหรือไม่นะครับ ซึ่งก็ อยู่ที่ตัวเรานะครับ ทุกคนนั้นมองต่างกันได้แต่ถ้าเรามองอะไรที่ดีนะครับพิมพ์วิจารณ์ที่ดีเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะ ให้กำลังใจนะครับคนที่เขาคิดดีนะครับ ได้ออกมา ช่วยกันสรรสร้างสังคมนะครับ ไม่ได้ออกมาพูดในเชิงด้อยค่าในเชิงทำให้หมดกำลังใจนะครับเช่นบอกว่าหิวแสงนะครับมาฉกฉวยประโยชน์กับคน ที่พิการคนเป็นจิตเวชนะครับ อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ เราคิดบวกนะครับจะให้คนที่เขาตั้งใจทำความดีเนี่ยนะครับ กล้าออกมานะครับไม่ใช่บอกว่า โอ้ยเดี๋ยวถ้าเราช่วยเดี๋ยวก็จะมีคนมาว่าเราหิวแสงเราอยากได้หน้าเราอยากดังนะครับ ต่างๆนานานะครับซึ่งคนที่พูดเหล่านี้ส่วนใหญ่ถ้าท่านลองไปดูนะครับเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกครับเขาก็เอาปากนะครับวิจารณ์ไปเรื่อย กดคีย์บอร์ดนะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาทำได้นะครับไม่ได้สร้างสรรค์สังคมนะครับก็อยากให้คิดตรงนี้ไว้แล้วก็อยากจะให้มาดูนะครับว่า เมื่อเหตุการณ์นะครับเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีคนเนี่ยเข้ามาหาคุณขุนเดชเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่มาให้ความช่วยเหลือนะครับสิ่งที่อยากจะให้มองนะครับก็คือว่าเมื่อเป็นนักร้องในสังกัดนะครับมันก็มีเรื่องผลประโยชน์แน่นอนนะครับ คง มาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้นะครับธุรกิจคือธุรกิจนะครับโดยที่เมื่อคนทำธุรกิจเขาต้องลงทุนนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจว่ามันแฟร์ไหมนะครับที่จะจัดสรรนะครับผลประโยชน์นั้นให้เป็นธรรมนะครับตรงนั้นก็มีการเซ็นสัญญากันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการแสดงนะครับให้เห็นว่าถ้าสัญญาเป็นธรรมเนี่ยผมว่ามันไม่มีประเด็นนะครับที่จะมาคุยกันนะครับว่ามาฉกฉวยโอกาสนะครับแล้วที่เราเห็นภาพที่งดงามก็คือว่าเนื่องจากเขาเป็นจิตเวชนะครับ ไม่ถึงกับ วิกลจริตไม่ใช่ผู้เยาว์นะครับแล้วก็ไม่ใช่คนที่ เป็นศาลสั่งให้เป็นผู้ไร้ความสามารถนะครับตามประมวลกฎหมายเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมีผู้ปกครองนะครับที่ต้องทำนิติกรรมแทนนะครับแต่เราเห็นนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยคนเป็นจิตเวชแม้ว่าจะไม่ถึงวิกลจริตนะครับในทางกฎหมายก็ตามนะครับเราก็เห็นน้ำใจนะครับของคนตั้งแต่ชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะครับก็จะเข้ามาเป็นเหมือนกับ ผู้ดูแลนะครับช่วย เป็นคนให้คำแนะนำนะครับกับ ขุนเดชนะครับ ทางอำเภอทางปลัดอำเภอนะครับ ก็ได้ เข้ามานะครับที่จะนำเอานิติกรมาให้คำปรึกษา ทางสาธารณสุขก็จะมาช่วยนะครับในเรื่องของการดูแลนะครับประคับประคองให้เขาหายนะครับ แล้วก็ให้เขาเลิกยาเสพติดได้เพื่อจะมีอนาคตนะครับที่สามารถที่จะไปได้นะครับโดยไม่มีอุปสรรคเหล่านี้เราจะเห็นความร่วมมือนะครับของคนไทยเนี่ยที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลานะครับในมุมที่ดีมุมที่ดูแล้วนะครับเราก็มีความสุขนะครับมีกำลังใจเพราะฉะนั้น การที่เราได้เห็นเรื่องดีๆเหล่านี้นะครับแล้วก็เราก็คิดดีด้วยนะครับอย่าไปคิดด้านลบอย่าไปตีตนไปก่อนไข้ว่าเดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมอีกนะครับ สังคมมันจะน่าอยู่ขึ้นนะครับคนที่เขาอยากทำความดีนะครับเพื่อผู้อื่นเนี่ยเขาก็ จะได้ไม่ต้องคิดว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะครับทำแล้วก็เปลืองตัวนะครับขอให้เราเนี่ยถึงเราไม่ได้ทำขอให้เราใช้ปากเนี่ยนะครับใช้นิ้วเนี่ยที่จะพิมพ์ไปให้กำลังใจนะครับช่วยกันนะครับแค่ไม่วิจารณ์ไปในทางที่เสียไม่ไปด้อยค่านะครับของคนที่จะมาทำความดีนะครับเพื่อผู้อื่นเนี่ยผมว่าท่านก็มีส่วนช่วยนะครับอยู่แล้ว ถ้าท่านติดตามข่าวนะครับมีบางข่าวเนี่ยน่าสนใจก็คือว่าทาง คุณอภิชาติแก้วบูโฮมนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารของค่ายเพลงนาคราชคู่เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ เขาก็บอกว่าตอนที่เขาไปคุยกับคุณขุนเดชเนี่ยในวันแรกแล้วก็ตอนจะขึ้นรถกลับขุนเดชเขาก็มากอดนะครับแล้วก็บอกว่า ช่วยผมหายด้วยนะ เห็นไหมครับว่าขุนเดชเนี่ย <coughs> เขาไม่ได้บอกว่าช่วยผมรวยด้วยนะช่วยให้ผมดังด้วยนะ แต่เขาอยากจะหายนะครับเขามองในเรื่องของ ความต้องการเนี่ยคือเขาไม่อยากนะครับที่จะอยู่ในสภาพจิตเวชนะครับ ส่วนไอ้เรื่องผลพลอยได้นะครับจากความสามารถเขาซึ่งเขาก็ควรที่จะได้รับนะครับเรื่องของ ทรัพย์สินทางปัญญาของเขานะครับซึ่งก็มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับคุ้มครอง นะครับ มีเรื่องของ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับดูแลอยู่ แล้วก็มีคนที่เป็นอาสาผู้ใหญ่บ้านนะครับทางราชการต่างๆที่จะมาช่วยนะครับให้คำปรึกษาในการทำนิติกรรมต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นการป้องกันนะครับคำครหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับถ้าทำไว้เป็นสัญญาทาสเอาเปรียบนะครับ มันก็จะมีคนช่วยตรวจสอบนะครับก็ ผมว่านะเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็จะได้มองนะครับคนไม่ได้มองแค่ สิ่งที่ตาเห็นนะครับสิ่งที่เห็นนะครับอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น อย่าเอาตัวเองนะครับไป ใช้มาตรฐานตัวเองเอาไม้บรรทัดของตัวเองเนี่ยไปวัด ผู้อื่นแล้วก็ตัดสินนะครับว่า มันดีหรือเลวนะครับ เราไม่ได้มีหน้าที่นะครับเรามีหน้าที่ที่จะ เฝ้าติดตามอะไรที่เห็นว่าไม่ดีนะครับก็วิจารณ์นะครับ ด้วยใจที่สุจริต นะครับวิจารณ์นะครับ criticize นี้ควรจะทำช่วยกันออกความเห็น ผู้รับคำวิจารณ์ก็เปิดกว้างการวิจารณ์ในสิ่งที่ดีนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจกับคนที่เขาทำ ดีๆอยู่แล้วเนี่ยนะให้ทำต่อไป แต่หากเห็นว่ามัน ไม่เหมาะสมนะครับเราก็มีหน้าที่วิจารณ์ บวกนะครับด้วย คำแนะนำอย่าไปเป็นคนที่ชอบวิพากษ์นะครับหรือพิพากษาผู้อื่นนะครับโดยที่เราไม่สามารถนะครับที่จะเข้าไปยืนอยู่ในหัวใจของเขา ไม่ได้รู้นะครับจากเขาทั้งหมด เราเองยังไม่รู้จักตัวเราเองเลยนะครับในบางครั้งเอ๊ะเรายังเคยสงสัยว่าทำไมเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเรามาเจอเรื่องเดิมเราจะไม่ทำอย่างนี้ นั่นก็คือว่าแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะครับเราก็ยังเห็นความบกพร่อง ของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการที่ไปตัดสินคนอื่นเนี่ยโดยที่เราไม่ได้รู้นะครับหรือไปคิดในแง่ลบเนี่ยนะครับว่าคนอื่นจะคิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่า ท่านเองนั่นแหละครับ เป็นคนที่คิดอย่างนั้นซะเองนะครับ มันบอกอย่างนั้นอยู่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ครับก็เป็นเรื่องของ ขุนเดชมหาชัยนะครับชาวกาฬสินธุ์ที่ ผู้คนคงจะติดตามผลงานเพลงนะครับ แล้วหลังจากได้ทราบข่าวดีนะครับว่า <coughs> เขาจะเป็นศิลปินนะครับ ในสังกัด นะครับนาคราชคู่เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วนะครับเขาก็ยังมี option ให้เลือกว่า เขายังสามารถขายเพลงนะครับให้กับบริษัทได้ ในฐานะครูเพลง แล้วก็เท่าที่ฟังนะครับผู้บริหารของนาคราช คู่เอนเตอร์เทนเมนต์บอกว่าเขาก็ให้สิทธิเต็มที่ที่ทางขุนเดชเนี่ยจะไปขายให้ค่ายอื่นก็ได้นะครับเขาไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับ ก็ดูนะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าคนที่ออกมานะครับแล้วก็ช่วย กันให้สังคม ได้รับรู้เรื่องดีๆนะครับผ่านคนที่สังคมสนใจนั้นจะเปลี่ยน mindset ของสังคมไทยนะครับให้เป็นสังคมที่น่าอยู่เป็นสังคมที่มีความสุขมากขึ้นนะครับ เอาละครับ Pipat Wongwiwat วันนี้ก็เอาเรื่องเหล่านี้นะครับมาเล่า กับความคิดเห็น ถ้าท่านมีความเห็นเพิ่มเติมประการใดนะครับก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับจะได้ช่วยกันทำให้สังคมนั้นนะครับเป็นสังคมไทยที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
น้ำตา อธิษฐานรารักและไฟ หญิงชาย อะไรอาวรณ์รักแท้ รารักรวมฝัน รวมสู่ห่วงใยดูแล Take care คู่รักแท้นิรันดร์หนึ่งเดียว รักแรกรักแท้